เอ้า เจ้าก็เทิงอั่นเนาะ ข้อยถามกูแหน่ ข้อยเลี้ยงเจ้ามาข้อยอาบน้ำให้เจ้าแม่นบ่
อืม
เดี๋ยวนี้ข้อยยังอาบน้ำเองอยู่ บัดหมามึงคือพาไปอาบน้ำเทื่อละสองร้อย เอ้า กูถามมึงแหน่ เลี้ยงไผดีกว่ากันเอ้า ข้อยว่าเจ้าเลี้ยงหมาดีกว่าข้อยพู้นเดะ ข้อยยังอาบน้ำเองอยู่เดะ บัดยามหมามึงเอาขึ้นรถเก๋งไปอาบน้ำ ยามหมาไปอาบน้ำต้องไปสองคน ผู้หนึ่งขับรถผู้หนึ่งอุ้มหมา แล้วก็ขากลับมาขนมหมามารุมพุมพวบ รสผัก รสปลารสเนื้อ รสหมู มีเบิดทุกรส
แม่บ่อ้อยก็ซื้อให้แม่กินอยู่แม่ก็เว้าบาป
ซื้ออยู่ บัดยาม อั่น แม่ขอเงินน่ะจ่ม
โอ้กูงึดเด้อบาด